สวัสดีครับวันนี้WhereIsSara นะครับในช่วงสาระพาเที่ยวเราจะมารีวิวรถไฟปรับอากาศชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองนะครับเพื่อจะเดินทางไปหนองคายนั่นก็คือสายอีสานมรรคานั่นเองนะครับ การเดินทางรถไฟจะเป็นยังไงสนุกยังไงแล้วก็ดีพิเศษยังไงเนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟังไปครับ นี่เราขึ้นมาบนตู้แล้วครับเราเป็นตู้ที่สองนะครับ หรูหราไฮโซมาก ขึ้นมาตอนนี้เขาก็ทำการกาง ที่นอนแล้วนะครับ ตั๋วของผมก็ยี่สิบสามนะครับ เมื่อเมื่อสักครู่นี้เห็นเป็นเลขสองนะครับก็นึกว่า นึกว่าตู้รถเราเป็นตู้สองแต่ไม่ใช่ครับมันเป็นรถชั้นสองอยู่แล้ว ให้ดูขบวนคันรถที่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับเวลาตอนที่มาถึงแล้วแบบ ที่พนักงานเขายังไม่กางนะครับมันก็จะเป็นเนี่ยประมาณนี้นะครับเขาจะพับที่ที่นอนขึ้นไปบนนี้นะครับแล้วเราก็ถ้าเราเป็นเบอร์เท่าไหร่เราก็นั่ง ได้เลยใช่ไหมครับแต่ให้ดูถูกนะครับเพราะอย่างนี้ อันนี้แบบยี่สิบเจ็ดเตียงบนเห็นไหมครับ อันนี้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดก็คือเตียงบนนะครับแล้วตรงนี้ก็มาเป็น ยี่สิบแปด เตียงล่างนะครับก็เลือกได้เลยเนี่ยเป็นขบวนใหม่กำลังสวยงามเลยตอนนี้พนักงานก็เดี๋ยวจะเริ่มมาไล่ กาง ที่นอนนะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นแบบห้องน้ำครับนี่ดูห้องน้ำ นี่ห้องน้ำคนพิการ นะครับ นี่นะครับเราถึงที่นั่งของเราแล้วนะครับ แล้วก็เก็บของนะครับ นะครับสำหรับคนที่ ขึ้นไปข้างบนเนี่ยเราก็จะทำการขึ้นไปแบบนี้นะครับ อ่ะไม่ใช่ละ นี่ครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นบันไดขึ้นมาเห็นไหม นี่สำหรับคนขึ้นข้างบนก็แบบ ปีนขึ้นไป นอนได้เลยไหม ข้างบนเนี่ยมี มีไฟด้วยนะ มีไฟ มีปลั๊กนะครับ นี่เหมือนกันเลยข้างบนก็จะมีแบบตรงนี้เลย มี มีปลั๊กมีไฟเห็นไหมครับ มีปลั๊กมีไฟสามารถเสียบชาร์จได้ นะครับ มีที่เก็บของนี่ นะครับเก็บบันไดตรงนี้ ตรงนี้นี่ใครสำหรับกลัวแบบนอนแล้วแบบว่าเฮ้ยฉันนอนชั้นบนแล้วฉันจะแบบ ตกเตียงไหมเนี่ยก็ มีตรงนี้กั้นเห็นไหมก็ คุณก็ไม่ตกเตียงแล้วยกเว้นคุณปีนออกมาเนี่ยก็อันนั้นก็แล้วแต่แล้วนะ มีผ้าห่มให้นะครับเพราะว่าในนี้ก็ค่อนข้างแอร์ที่จะหนาวนะ ใครมาเนี่ยผมแนะนำว่าแต่งตัวให้แบบ กันหนาวนิดนึงก็ได้เผื่อเสื้อกันหนาวไว้เผื่อจะแอร์หนาวนะครับ ก็มีหมอนให้เดี๋ยวเขาจะใส่ผ้าปูที่นอนกับปลอกหมอนให้นะครับตอนนี้พนักงานอาจจะเริ่มทำการเตรียมตัวนะครับ นี่เราก็มาขบวนที่สองนะครับอันนี้เป็นรถไฟ ปรับอากาศชั้นสองนะครับที่จะเดินทางไปหนองคายนะครับหรือใครจะเดินทางไปอุดรขอนแก่นก็ได้เป็นสายอีสานมรรคานะครับ ค่าตั๋วรถไฟเนี่ยตอนนี้ที่ไปหนองคายนะครับ ถ้าเป็นที่นั่งชั้น ชั้นบนนะครับ แปดร้อยเก้าสิบแปดบาท ชั้นล่างเก้าร้อยเก้าสิบแปดบาท ชั้นบนจะ ถูกกว่านะครับเพราะว่าต้องปีนขึ้นไปนอนก็ลำบากนิดนึงราคาก็จะถูกกว่าร้อยหนึ่ง เลือกเลยนะครับผู้หญิงอาจจะแบบถ้ามาคนเดียวจะอยาก safe safe อาจจะขึ้นไปนอนข้างบนนะดูนะครับ จะนอนบนนอนล่างก็เลือกได้เลยราคาต่างกันอยู่ร้อยหนึ่งนะครับอันนี้เป็นการนั่งแบบไปสุดสายเลย กรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ไปถึงหนองคายเลย จริงๆทริปนี้ผมจะเดินทางไปบึงกาฬนะครับถ้าใครอยากจะดูว่าไปบึงกาฬไปทำอะไรเนี่ยก็ติดตามคลิกดูด้านบนนี้ได้นะครับเป็นทริปพาไปบึงกาฬนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเปรียบเทียบสำหรับการเดินทางไป ด้วยรถด้วยด้วยเครื่องบินนะครับบางคนอาจจะคิดว่าไปเครื่องบินก็เร็วกว่าบางทีอาจจะประหยัดกว่าด้วยนะครับ การเดินทางรถไฟมันก็มีเสน่ห์ตรงที่ว่า อย่างคุณอยากจะไปเที่ยว หนองคายนะครับหรือเชียงใหม่หรืออะไรตั้งแต่เช้าอ่ะ เวลาคุณขึ้นสนามบินนะคุณก็ต้องแบบ ตื่นแต่ว่าเที่ยวแรกสักหกโมงเนี่ยคุณต้องไปถึงสนามบินตีห้า ถึงสนามบินตีห้าก็ต้องตื่นแต่ตีสี่ใช่ไหมโอ้เพลียเหนื่อยเพลียอีกแล้วเนี่ยถ้าการนั่งรถไฟไปนะครับอาจจะใช้เวลานานกว่าแต่ คุณก็สามารถนอนไปทั้งคืนเลยตื่นเช้ามานี่จะถึงประมาณหกโมงครึ่งนะครับ หกโมงครึ่งนี่ก็ ถึงหนองคายเลยก็พร้อมที่จะเที่ยวแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยการนอนแบบเนี้ยก็ ถึงจะใช้เวลานานแต่ว่าผมว่ามันก็มีเสน่ห์แล้วก็ทำให้เราได้พักผ่อนเยอะมี energy ในการไปเที่ยวต่อนะครับนี่ก็เป็นการรีวิว รถไฟด่วนพิเศษนะครับ ชั้นสอง แล้วใครอยากดูชั้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวขากลับผมจะรีวิวชั้นหนึ่งให้ดูด้วย เดี๋ยวคืนนี้จะนอนเป็นยังไงบรรยากาศยังไงเนี่ย เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับเดี๋ยวขอไปเก็บของก่อน กี้เจ้าหน้าที่นะครับเดินมาบอกว่า หลังสี่ทุ่มนะครับห้ามใช้เสียงนะครับ งั้นใครจะดูหนังฟังเพลงเนี่ยก็เตรียม small talk อะไรมาดีๆนะครับห้ามใช้เสียง แม้กระทั่งตดเนี่ยนะครับก็ห้ามตดมีเสียงนะครับต้องแบบ ตดแบบไม่มีเสียงอะเข้าใจไหมนะก็ห้ามใช้เสียงหลังสี่ทุ่มนะครับ ใครจะตดแบบมีเสียงอะไรเงี้ยก็ เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ไปเลย ตอนนี้สองทุ่มแล้วครับ สองทุ่มยี่สิบวินาที ได้ยินเสียงรถไฟปูนๆแล้ว ก็ออก ตรงเวลานะครับเลทไปยี่สิบวินาทีเอง ถือว่าโอเคอยู่ แต่ตอนนี้มันเพิ่งสองทุ่มไง ยังใช้เสียงได้อยู่นะ แต่ว่าเกรงใจคนข้างๆนะครับ รถออกแล้ว นี่คือรถไฟด่วนพิเศษ Special Express นะครับ ชั้นสอง ก็เป็นแบบปรับอากาศนอนนะครับ อันนี้ผมนอนชั้นล่างครับ เพื่อจะได้ดูวิวด้วย แต่ถ้าใครเลือกชั้นดูบนนะ ก็ไม่เห็นวิว ถ้าใครอยากจะเห็นวิวก็เพิ่มอีกหนึ่งร้อยนะครับ สำหรับใครที่กังวลเกี่ยวกับแบบเอ้ยห้องน้ำมันจะโอเคไหมนะครับ อันนี้จะเป็น ในส่วนของแบบอ่างนะครับ อ่างล้างหน้า นะครับ ก็สามารถมาแปรงฟันอะไรที่นี่ได้มีกระจกนะครับ ส่วนห้องน้ำเนี่ย ก็นี่นะครับ จะเข้าไปดูนะครับในห้องน้ำ ก็กว้างขวางนะครับ พอๆกับ เครื่องบินเลยนะครับ ห้องน้ำแบบเดียวกับที่อยู่บนเครื่องบินเลยนะครับ ก็มีกระดาษทิชชู่นะครับ ส่วนสำหรับในห้องน้ำนี่ตู้หนึ่งมีห้องน้ำ สองฝั่ง แต่สำหรับผู้ชายนะครับผม ก็เนี่ยครับ มีห้องน้ำแบบเฉพาะฉี่อย่างเดียวนะครับ ปัสสาวะอย่างเดียวเลย ตรงนี้เหมือนกันนะครับ มีอ่างล้างมือ ก็ถือว่าโอเคทีเดียวเลยนะครับสำหรับ การมีห้องน้ำของ เขาเรียกว่าห้องน้ำของรถไฟนะครับ นั้นเนี่ยก็น่าจะหมดกังวลสำหรับคนที่กังวลเรื่องของห้องน้ำนะครับ อันนี้อยู่ใน การพักแบบชั้นสองนะครับ ก็จะมีนายสถานีนะครับ มาตรวจ คลิปตัวเราเรียบร้อย วันนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับมาเลื่อนเบาะนะครับ แล้วก็ปู ที่นอนให้เรานอนสำหรับชั้นล่างจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ จะเห็นวิวหน้าต่างนะครับ ชั้นบนก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ มีผ้าม่านรูด ร้อยด้วยความรวดเร็ว ในหน้าจอของขบวนรถไฟนะครับ ก็จะบอกว่าจะถึงสถานี ปลายทางนะครับ เวลาไหนบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีเป็นแมปให้ดูเลยว่าจอดที่ไหนบ้าง นะครับ ก็จะดูสถานะว่าตื่นเช้าบางคนตื่นมาสักตีสองตีสามก็อยากรู้มาอยู่ตรงไหนมันก็จะบอกได้นะครับ คุณก็สามารถตรวจสอบสถานะห้องน้ำด้วยนะครับ ว่าตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนเข้าอยู่เนี่ย มันก็จะเป็นสีแดงนะครับ ดังนั้นเนี่ยสามารถเช็คได้เลย แบบเปิดม่านมาแล้วมองดูแล้วแบบไม่ไม่ต้องแบบ กังวลว่าเฮ้ยห้องน้ำว่างหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ
นะครับ ตอนนี้ก็เราก็มานอนอยู่ชั้นล่างแล้วนะครับ วิวที่เห็นก็แบบเป็น กระจกแบบ บานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เลย นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีแบบ สวิตช์เปิดนะครับ เราก็จะปรับได้สองระดับนะครับ อ่าเป็นไฟหรี่กับไฟจ้านะครับ แล้วก็ มีปลั๊กไฟนะครับ สามารถ เสียบชาร์จ ได้เลยนะครับ สำหรับใครจะชาร์จมือถือชาร์จอุปกรณ์อะไรหรือว่าจริงๆก็เสียบโน้ตบุ๊กทำงานเลยก็ได้นะเนี่ยนะครับ เราก็นอนไปค่ำคืนนี้สำหรับ ตัวรถไฟชั้นสองนะครับผม และไฮไลท์ของการขึ้นรถไฟสายอีสานมรรคาเนี่ยนะครับ ก็จะว่า มีการ ขับรถผ่าน รถไฟเนี่ยนะครับ ก็จะผ่านเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ด้วยนะครับ นี่ถ้าเป็นแบบ คืน เดือนแบบเดือนเพ็ญที่แบบสว่างๆเราอาจจะเห็น รถไฟวิ่งผ่านเขื่อนด้วยนะครับ อีกสักครู่หนึ่งอาจจะถึงแล้วต้องมารอลุ้นว่ามันจะ เจอหรือเปล่านะครับ
ก็ประมาณตีห้าสี่สิบนะครับ ก็ผ่านจากสถานีอุดรมาได้สักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะเดินมาบอกว่าขอเก็บที่นอนนะครับ เราก็ต้องลุกขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันนะครับ ใครจะอาบน้ำก็สามารถมีห้องอาบน้ำนะครับ ก็ไปอาบน้ำแล้วก็ มานั่งดูวิวนะครับเขาก็จะเก็บที่นอนเนี่ยดันขึ้นไปนะครับ จากที่เราเห็นเมื่อคืนเนี่ยเรียกว่าปรับที่นั่งเสร็จแล้วก็สามารถ นั่งดูวิวนะครับได้เลย แนะนำนะครับใครที่จองมาสาย อีสานมรรคาเนี่ย แนะนำให้นั่งฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเห็นวิวทิวทัศน์แล้วก็ เห็น ฝั่งทิศตะวันออกครับเป็นพระอาทิตย์ขึ้นถ้าวันที่เราเจอแบบฟ้าระเบิดก็จะเห็นแสงสวยๆ เลยนะครับแล้วก็ อีกทั้งในช่วงกลางคืนประมาณ สี่ห้า ทุ่มครับฝั่งเนี้ยจะเห็น เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับก็จะเป็นรถไฟเลียบเขื่อนไปเลยแต่ต้องเป็นคืนเดือนสว่างนะครับก็จะมองเห็น แล้วก็จะต้องนั่งฝั่ง ล่างนะครับผมก็จะเห็นหน้าต่างถ้าแบบอยู่ฝั่งบนก็มองไม่เห็นเลยเลยครับ ดังนั้นเนี่ย มุมนี้ถือว่าสวยครับแนะนำครับสำหรับคนนั่งสายอีสานมรรคานะครับและสำหรับคนที่ อยากจะดูรีวิว ของรถไฟปรับอากาศชั้นหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะนั่งขากลับนะครับก็ติดตามชมรีวิวในคลิปนี้ด้วยเลยครับ ช่วงช่วงนี้ก็นั่งดูวิวนี้ไปก่อนแล้วนะครับ นะครับมาถึงตอนนี้เราก็เดินทางกลับแล้วนะครับสำหรับใครที่ดูตั้งแต่แรกนะครับนี้เราจะรีวิวรถไฟนะครับ ปรับอากาศชั้นหนึ่งนะครับแบบ วี ไอ พี นะ First Class นะครับแบบเป็นแบบห้องแยกแบบนี้เลยนะครับ ชึบ เห็นไหมครับ เวลานั่งเนี่ย คนที่นั่งเนี่ยก็ไม่ต้องมีปัญหาเกี่ยวกับการแบบบางคนไม่อยากนั่งหันหลัง ไม่อยากแบบเขาเรียกว่าอะไรหันหลังก็ทีนี้ก็เป็นการนั่งแบบพร้อมๆกันเลยแล้วถ้าถึงเวลานอนเขาก็จะดึงที่นอนมานอนแบบนี้ก็นอนชั้นล่างชั้นบนเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีหน้าต่างส่วนตัวห้องส่วนตัวเลยเห็นว่าเนี่ยมีสวิตช์ไฟ ปิดไฟ ปิดได้ไหมไอ้อันนี้เรียกกิ่งโทษทีครับ อันนี้เป็นกริ่งเรียกพนักงานแล้วก็ปิดไฟนะ คุณก็เลือกนอนได้ว่าแบบคุณจะนอนแบบปิดไฟหรือเปิดไฟนะครับเพราะว่าถ้าเป็นชั้นสองเนี่ยมันก็จะเปิดไฟตลอดมันก็ปิดไฟไม่ได้นะครับ แล้วก็ นี่ปิดประตู เลื่อนเข้าไป ก็จะมีผังบอกเลยครับว่าตอนนี้ เราอยู่ที่ห้องนี้นะครับ ทางเดินลงไปนี้จะมีห้องน้ำนะครับมีห้องน้ำมีห้องอาบน้ำด้วย นะครับก็จะเป็นทางนี้ก็ ดูช่องได้ด้วย มีใครมาเคาะห้องเรานะครับ นี่ก็จะแบบ private เลยส่วนตรงนี้นะครับก็ มี ช่อง นะครับ ปรับ power เสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยแล้วก็ไมโครโฟนมี เวลาฟังหูฟังเพลงตามสายของที่นี่นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยชั้นบนก็จะมีปลั๊กไฟ นะครับมีปลั๊กไฟมีสวิตช์ไฟ เห็นไหมครับ เหมือนกันสองข้างนะครับก็เลือกได้เลยใครจะนอนบนนอนล่าง แล้วก็ด้านนี้มีจอนะครับ ซึ่งตอนถ้าใครดูในชั้นสองเนี่ยเราจะมีจอที่สามารถดูสถานะว่าถึงไหนแล้วเวลาไหนตอนนี้อยู่สถานะในห้องนี้จะมีจอทั้ง ด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยเห็นไหมครับ ทั้งคนนอนบนนอนล่างได้เลย ฉะนั้นเนี่ยการมานอนห้องนี้นะครับส่วนมากก็ต้องเป็นการจองที่มาเป็นกลุ่มเพื่อนเป็นคู่รักอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคงไม่สะดวกการที่มานอนกับคนอื่นนะครับแล้วการจองตั๋วเนี่ย ตั๋วเนี่ยนะครับในปรับอากาศชั้นหนึ่ง วี พี เนี่ยนะครับราคาเตียงบนนะครับ ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด บาทอันนี้จากหนองคายกับกรุงเทพนะครับ กรุงเทพมาหนองคายก็ประมาณนี้ส่วนเตียงล่างเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บาท นะครับก็จะแพงกว่ากันประมาณ สองร้อย บาทเลยนะครับแต่กรณีนี้นะครับกรณีที่ คุณมาคนเดียวแต่คุณอยากจะนอนห้องนี้คนเดียวนะครับคุณก็จองที่นั่งเป็น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะครับแล้วก็ซื้อเหมาตั๋วนอนคนเดียวไปอีก แปดร้อย บาทนะครับ เราก็จะสามารถนอนคนเดียวได้เลยไม่ต้องยุ่งกับใครแต่กรณีที่คุณอยากจะให้ห้องมันเชื่อมกันห้องมันสามารถเชื่อมกันได้นะโอ้แต่ตอนนี้ผมจองสองห้องแล้วเนี่ย ก็ห้องนี้ก็สามารถเปิดเข้าไปได้เปิดเปิดเข้าไปเห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็ นี่มาดูเห็นไหมครับ เราก็สามารถเปิดห้องเชื่อมกันได้ นี่ คุณก็แบบ อยู่กับเพื่อนได้เลย นะครับ แล้วก็อยู่กับเพื่อน กลุ่มเพื่อนนะครับแต่ว่าอ่ะลืมไปว่าเออพอมาอยู่ฝั่งเนี้ยเบาะที่นั่งมันก็เป็นนอนแบบเบาะแบบหันหลังนะครับฉะนั้นการเลือกเบาะอาจจะนอน เลือกดีๆนะครับส่วน การที่จะปีนขึ้นไปเนี่ยก็ ตรงนี้นะครับมี บันไดที่สามารถเหยียบ เหยียบขึ้นไปปีนไปนอนได้นะครับและไฟเนี่ยนะครับ ใครไม่อยากนอนเปิดไฟเหมือนตอนชั้นสองนะครับชั้นหนึ่งก็ สามารถปิดไฟได้เลย นะครับ แบบง่ายๆนะครับในรถไฟด่วนพิเศษชั้นหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็มีความพิเศษคือมีอ่างล้างหน้าเป็นของตัวเอง นะครับก็สามารถ นะครับ ตรงกระทั่งมีกระจกให้ด้วยนี่แล้วก็ ถ้าจะเก็บแปรงสีฟงสีฟันอะไรเงี้ย แต่มันไม่ได้ทางไกลขนาดนั้นนะครับก็อาจจะไม่ได้ เก็บขนาดนั้นนั่นเนี่ยแต่ห้องน้ำเราต้องไปใช้ห้องน้ำรวมอยู่นะครับแต่ว่าอ่างล้างหน้าเนี่ยการแปรงฟันก็ต้อง ใช้ตรงนี้ อ่านะครับประตูเราก็สามารถปิดล็อก ทีนี้เราก็จะนอนแบบเงียบๆไม่เหมือนชั้นสองชั้นสองก็แบบมีคนเดินไปเดินมาเราก็สามารถนอน ก็เป็นความพิเศษ private แบบส่วนตัวส่วนตัวเลย นะครับราคาจะแพงหน่อยแต่แบบเดินทางแบบสบายใจอ่ะแล้วก็อยู่สองคนคล้ายๆกับคุณซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็ไปนั่งแบบ สองคน private นะครับอันนี้ก็พรีเมียมเลย เดี๋ยวยังไงผมจะพาไปดูห้องน้ำนะครับ ไปดูห้องน้ำทางนู้น นะครับ ห้องน้ำเนี่ยครับก็เหมือนที่ชั้นสองเลยนะครับ ก็จะมีทั้งห้องน้ำที่เป็นชักโครกนะครับแล้วก็เป็นแบบถังฉี่ที่เหมือนกับชั้นสองเลยเพียงแต่ว่าความพิเศษก็คือตรงนี้มีห้องอาบน้ำนะครับ นี่เข้ามา มีห้องอาบน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะ นี่นะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยเข้ามาดูได้นะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเห็นไหมครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย สบู่นะครับแชมพูมีให้หมด กลับไปกรุงเทพนี่ก่อนถึงก่อนถึงกรุงเทพอาบน้ำสระผมทำงานต่อได้เลยนะครับนั้นก็เที่ยวได้อย่างสบายใจตื่นเช้ามาก็ทำงานได้เลย ผมว่าชั้นหนึ่งเนี่ยมันเป็นชั้นแบบ พิเศษสำหรับคนที่แบบ ชอบเที่ยวนะครับแล้วก็แบบสามารถกลับไปทำงานได้เลย โดยสรุปนะครับรถไฟด่วนพิเศษเนี่ยครับที่เป็นชั้นหนึ่งนะครับหรือว่าบางคนเรียกว่าเป็น first class นะครับเรียกง่ายๆให้เป็น first class แล้วกันนะครับ ก็ชั้นหนึ่ง first class เนี่ย มันก็จะมีความ พูดได้ว่าเป็นความหรูหราของรถไฟไทยที่เราไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนนะครับเนี่ยตอนนี้ ผมถ่ายอยู่ระหว่างอีกห้องหนึ่งนะครับแล้วผมก็นั่งอยู่อีกห้องหนึ่งเนี่ยเราก็เปิดบานประตูเพื่อจะให้ มันเชื่อมถึงกันฉะนั้นเนี่ยการที่จะเป็นกลุ่มเพื่อนหรือเป็นกลุ่มครอบครัวเนี่ยครับ
มันก็แบบว่ามีความเป็น private สูงนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกันสามารถนั่งคุยกันได้ เดี๋ยวจะมี activity เล่นกันคุยกันเงี้ยก็ได้ เพราะว่ามีความส่วนตัวสูง แบบแตกต่างจากชั้นสองที่แบบต้องนอนอาจจะต้องรวมกับคนคนอื่นนะครับนั้นเนี่ยการนั่งชั้นหนึ่ง วี ไอ พี เนี่ยราคาจะสูงขึ้นหน่อยแต่ว่าอย่างที่ผมเคยบอกช่วงต้นคลิปนะครับก็คือว่าการที่คุณจะเดินทางไป ไกลๆอะครับอย่างเช่นถ้าที่นี่สุดสายก็คือกรุงเทพหนองคายหนองคายกรุงเทพหรืออีกสายหนึ่งก็จะเป็นกรุงเทพเชียงใหม่หรือเชียงใหม่กรุงเทพเนี่ยการที่ คุณขาไปสมมติว่าคุณไปเชียงใหม่เนี่ย คุณจะต้องถ้าคุณขึ้นเครื่องบินโอเคมันจะถูกกว่าแล้วก็เร็วกว่าแต่คุณก็จะต้องแลกกับการเวลาที่คุณจะต้องมีเวลานอนน้อยเพื่อจะไปสนามบินแต่เช้านะครับ แล้วก็ ไปถึงเชียงใหม่แต่เช้าหรือหนองคายแต่เช้าคุณก็หมดแรงแล้วแต่การมาแบบนี้เนี่ยคุณก็ วันศุกร์คุณเคลียร์อะไรเสร็จคุณก็ออกจากกรุงเทพมาได้เลยเนี่ยมันก็ทำให้คุณแบบ สบายๆนอนมาหนึ่งคืนถ้าใครอยากสบายจริงผมนอนแนะนำก็คือเป็นแบบ วี ไอ พี แบบนี้เลยนะครับชั้นหนึ่งนี้เลยคุณก็นอนแบบสบายๆยิ่งขากลับนะครับ คุณสามารถที่จะแบบเที่ยวได้เต็มที่นะครับแล้วก็ค่อยกลับก็ได้ไม่ต้องรีบกลับเพราะว่าก็ นอนไปคืนหนึ่งเช้ามาก็ตื่นไปทำงานได้เลยสำหรับคนที่มีเวลาน้อย ก็อาบน้ำได้เลยเดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำ ในรถไฟเลยนะครับวันนี้จะว่าเป็นครั้งแรกที่การมาอาบรถไฟบนไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่มาอาบน้ำบนรถไฟนะครับผมจะเปลี่ยนเสื้อผ้าไปอาบน้ำแล้ว แล้วสิ่งที่แตกต่างจากชั้นสองก็คือว่า เนื่องจากมันเป็นห้องส่วนตัวเนี่ยนะครับก็ทำให้ แอร์ในห้องนี้ก็จะเย็นเป็นพิเศษเพราะว่ามันไม่ต้องกระจายแอร์มากนั้นก็จะต้องเตรียมตัวเรื่องเสื้อกันหนาว อะไรมากางเกงขายาวมาให้ ให้มากขึ้นหน่อยเท่านั้นเองนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือที่ผมประสบจากชั้นสองก็คือว่า สำหรับคนที่แบบไม่สะดวกกับการนอน แบบว่าไฟเปิดอะนอนไม่หลับอะ ของชั้นหนึ่งเนี่ยมันก็สามารถเลือกที่จะแบบ ปิดไฟได้เลยฉะนั้นฉะนั้นเราก็นอนแบบปิดไฟได้เลยก็จะสบายๆนะครับอันนี้ก็คือสำหรับความแตกต่าง สำหรับ ผมมองว่านี่ก็คือเหมือนโรงแรมเคลื่อนที่ได้เลยอะโรงแรมแบบดีๆที่เคลื่อนที่ได้เลย นะครับเมื่อกี้ก็เป็นการรีวิวรถไฟปรับอากาศด่วนพิเศษชั้นสองนะครับกับชั้นหนึ่งนะครับก็เลือกเอาว่าคุณจะเดินทางแบบไหนคุณชอบแบบไหน สำหรับผมถ้าแบบไม่ติดเรื่องราคานะครับ การนอนชั้นหนึ่งเนี่ยมันสบายๆเลยแล้วก็แนะนำว่า ขามาจะมาชั้นสองนะครับเพราะว่าพร้อมที่จะ เพราะว่าพร้อมที่จะแบบว่า มาเที่ยวอะแต่ส่วนขากลับก็เริ่มจะเพลียเหนื่อยนะครับก็ใช้จองแบบชั้นหนึ่ง เพื่อแบบว่านอนพักผ่อนละฉันจะต้องกลับไปทำงานต่อแล้วอะไรเงี้ยนะครับ อันเนี้ยใครที่มีคอมเมนต์นะครับหรือแนะความแนะนำในการรีวิวการเดินทางรถไฟนะครับก็คอมเมนต์มาบอกด้านล่างได้เลยครับหรืออยากแนะนำให้เราไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็แนะนำมาได้ยังไงเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเวลามีคลิปท่องเที่ยวแบบนี้คุณจะได้ไม่พลาดสำหรับคลิปหน้าWhereIsSaraในช่วงสาระพาเที่ยวเนี่ยจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับผมก็ติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ